สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาทำการวิเคราะห์หุ้นนะคะหุ้น TRUBB นะคะหรือว่า ไทยรับเบอร์ ลาเทคกรุ๊ปจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมาดูกราฟทางเทคนิคนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของ หุ้น ไทยรับเบอร์ ลาเทคกรุ๊ปกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ทางด้าน PE ของไทยรับเบอร์เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ 8.37 เท่านะคะส่วน PBV อยู่ที่ 0.82 เท่านะคะตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นหุ้นต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานทางบัญชีอยู่นะคะแล้วก็ PE เนี่ยก็อยู่ที่ 8.37 เท่านะคะก็ถือว่า ยังไม่แพงนะคะยังมีความน่าสนใจอยู่นั่นเองนะคะ เขาก็อยู่ในกลุ่มของเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะคะไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ น้ำยางธรรมชาติเข้มข้นนะคะเป็นยางสกัดนั่นเองนะคะราคาพาอยู่ที่ 1 บาทค่ะเริ่มต้นซื้อขายเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2534 นะคะก็รวมเวลาก็ประมาณ 30 ปีได้แล้วนะคะที่เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ส่วน อัตราเงินปันผลนะคะตรงนี้คิดมูลค่าไม่ได้นะคะก็ 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะคะเนื่องจากว่าเป็นหุ้นขาดทุนนะคะ มูลค่าตลาดหลักทรัพย์นะคะอยู่ที่ 2,158.93 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะตรงนี้ยังไม่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะคะ หุ้นตัวนี้นะคะก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของ เป็นลักษณะของการ turnaround นั่นเองนะคะเนื่องจากว่าดูงบการเงินของปี 62 เนี่ยนะคะเขาขาดทุน อยู่ที่กำไรต่อหุ้นนี่ขาดทุนไปถึง 52 สตางค์เลยนะคะติดลบเยอะมากเลยนะคะ พอมาปี 63 เนี่ยก็เริ่มกลับมามีกำไรนะคะถึงแม้ว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ยยังติดลบอยู่นะคะแต่ก็เป็นการติดลบที่ เล็กน้อยน้อยลงจากปี 62 นะคะแล้วก็กำไรต่อหุ้นเนี่ยก็ เริ่มมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 4 สตางค์นะคะ พอมาปี 64 เนี่ยนะคะอันนี้การ turnaround ก็ชัดเจนมากนะคะ เนื่องจากว่าวิกฤตโควิดนะคะทำให้ความต้องการเกี่ยวกับยางธรรมชาตินะคะธุรกิจเกี่ยวกับยางต่างๆเนี่ย ได้ราคาฟื้นนะคะราคาดีขึ้นมากเลยนะคะจึงทำให้ บริษัทนี้นะคะ มีกำไรสุทธิสูงนะคะครึ่งปีแรกเนี่ยได้ถึง 252.50 ล้านบาทเลยนะคะ ถ้าเราเทียบ รายได้รวมเนี่ย รายได้รวมครึ่งปีแรกเลยนะคะ 4,519.30 ล้านบาทเลยนะคะ ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยทำได้พอๆกันเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณพอๆกับปี 60 เลยนะคะ ซึ่งรายได้ของปี 60 เนี่ย ถ้ามาดูกำไรแล้วเนี่ย 144.41 ล้านบาทใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาปี 64 เนี่ย จะเห็นว่ากำไรเนี่ยต่างกันมากนะคะ กำไรเนี่ยสูงขึ้นมาเยอะมากเลย เนื่องจากว่า ราคายางที่ดีมากนั่นเองนะคะ ของปี 64 นั่นเอง ส่วน ROE นะคะ ROE ก็ 11.32% นะคะ อัตราผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 3 บาท 70 สตางค์นะคะ แต่ว่า ขณะนี้ก็หุ้นอยู่ที่ประมาณ 2 บาท 64 สตางค์ ก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นต่ำบุ๊กนะคะ ส่วนเรื่องของข่าวต่างๆนี่ก็ลองไปคลิกเข้าไปอ่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกราฟทางเทคนิคของหุ้น TRUBB เลยนะคะ ไทยรับเบอร์ ลาเทคกรุ๊ปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นของ siamchart.com นะคะ การดูกราฟทางเทคนิคนะคะ นักลงทุนสามารถเข้ามาใช้บริการของ siamchart.com ได้เลยนะคะ ก็เป็นการดูกราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องตีเส้นเลยนะคะ และสำหรับนักลงทุน รายใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นมือใหม่ก็ตามนะคะ ที่เข้ามาศึกษากราฟทางเทคนิคนะคะ ซึ่งเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์หุ้นแบบรายตัวนะคะ แล้วก็จะมีการสอนดูกราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Time Frame Day กันก่อนเลยนะคะ Time Frame Day เนี่ย เขาจะบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขาลงอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเส้น EMA สีแดงเนี่ยนะคะ ตัดเส้น EMA สีเขียวลงมาแล้วนะคะ ก็จะเกิดจุดสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อตัดลงมาแล้วก็จะเกิดจุดสีแดง ซึ่งจุดสีแดงเนี่ยก็เป็นจุดที่บอกว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะคะ ใน Time Frame Day นะคะ ก็จะเห็นว่าเส้น EMA สีแดงเนี่ยก็จะไหลลงมาอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ นี่เป็นลักษณะของหุ้นที่มีแนวโน้มขาลงนั่นเองนะคะ ส่วนแนวรับนะคะแนวรับเนี่ยการดูตำแหน่งแนวรับเนี่ยนะคะก็ให้เรานำเมาส์ไปชี้ที่เส้น EMA สีแดงนะคะ ปลายเส้นเลยนะคะก็จะอยู่ประมาณเนี่ยนะคะ2.58 บาทนะคะเป็นแนวรับ ของ ไทยรับเบอร์ลาเท็กซ์กรุ๊ปนะคะ เป็นแนวรับที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะคะก็คืออยู่บนเส้น EMA สีแดงนะคะส่วนแนวรับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะเป็นโซนเป็นกรอบแนวรับเนี่ยนะคะก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งที่2.42 บาทไปจนถึง2.58 บาทนะคะเป็นตำแหน่งแนวรับนะคะส่วนแนวต้านเนี่ยนะคะ แนวต้านเนี่ยเราก็จะใช้ดูจากแท่งเทียนนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะซึ่ง แท่งเทียนที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็ทำจุดสูงสุดเอาไว้แล้วยังไปไม่ผ่านนะคะเราก็จะให้แนวต้านของ หุ้นตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ2.68 บาทนะคะเป็นแนวต้านแรกนะคะแล้วก็จะขยับขึ้นไปนะคะเป็น2.78 บาท ประมาณนะคะประมาณ2.78 บาท ขยับขึ้นไปทีละ10 สตางค์นะคะ ตำแหน่งแนวต้านของเขานะคะ2.88 บาทแล้วก็2.98 บาท นะคะ จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตามตำแหน่งของแท่งเทียนทีละแท่งนะคะด้านบนสูงสุดนะคะก็จะประมาณ3.20 บาทนะคะเป็น กรอบแนวรับด้านบนนะคะ ส่วนเส้น MACD เนี่ยนะคะเส้น MACD เนี่ย จะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นไปแล้วนะคะตัดขึ้นไปได้แล้วแล้วก็เมื่อตัดขึ้นไปได้จะมีจุดสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะคะจุดสีเขียวตรงนี้ก็เป็นส่งสัญญาณบอกว่า กำลังเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนั่นเองนะคะจะสังเกตว่าภูเขาเนี่ยก็พลิกกลับไปอยู่ด้านบนแล้วนะคะ เป็นจุดกลับตัวของแท่งเทียนหรือว่าเป็นการ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะคะซึ่งก็เป็นตำแหน่งแท่งเทียนแท่งนี้พอดีนะคะซึ่งเป็นจุดกลับตัวนะคะ ที่จะบอกว่ากำลังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะส่วนทางด้าน volume เนี่ย volume เนี่ย ยังมีประปรายนะคะยังไม่ได้มีเยอะนะคะถ้าจะดู volume นะคะ RSI เนี่ยนะคะก็ยกขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณ 54 นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดู Time Frame Week กันนะคะ Time Frame Week บอกอะไรบ้าง Time Frame Week เนี่ย จะเห็นว่านะคะจุดที่เขาไหลลงมาอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งแนวรับนะคะซึ่งก็ถ้าเราดูจาก Time Frame Day เมื่อกี้ก็จะสัมพันธ์กันนะคะจะประมาณ2.42 บาทนะคะไปจนถึง ตรงนี้นะคะเป็นกรอบแนวรับ2.58 บาท นะคะที่เราดูจาก Time Frame Day นะคะก็จะประมาณ ใกล้เคียงกันนะคะ สำหรับเส้น MACD เนี่ยนะคะก็ ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะใน MACD เนี่ยนะคะจุดกลับตัวเนี่ยยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวนะคะแต่ก็เริ่มมีการโค้งมนขึ้นมานะคะ เส้น RSI นะคะก็ยกขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ในตำแหน่งประมาณ51นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะแนวต้านในวีคเนี่ยนะคะเราก็ดูแท่งเทียนที่อยู่ใกล้ๆเลยนะคะที่เขาทำจุดสูงสุดเอาไว้นะคะ ทีละ step เลยนะคะ ก็จะสัมพันธ์กับ Time Frame Day เช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณ2.78 บาทนะคะ แล้วก็จะขยับขึ้นไปทีละตำแหน่งนะคะ เป็น3 บาทนะคะแล้วก็3.20 บาท ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Time Frame Month กันบ้างนะคะ Time Frame Month บอกอะไรบ้าง ใน Time Frame Month เนี่ยเป็นภาพใหญ่นะคะเป็น รายเดือนเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์ ภาพใหญ่นะคะภาพใหญ่ของ มันเนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ แนวโน้มขาขึ้นเนื่องจากว่าเส้น EMA สีแดงเนี่ยตัดขึ้นไปนะคะแล้วก็จะมีจุดสีเขียวๆอยู่ตำแหน่งนี้นะคะซึ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นใน Time Frame Month เนี่ยมาตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์นะคะ 2021 นะคะเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะแต่ถ้าเราดูเนี่ยตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะคะที่เขาสร้างฐานไว้เนี่ย จะเป็นลักษณะที่เขาขาขึ้นมาตลอดเลยนะคะเป็นการแบบยกโลนะคะยกโลขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะคะยกโลแล้วก็ไฮก็ทำไฮใหม่ได้อยู่เรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็เป็นการเนี่ย พักลงมานะคะพักฐานลงมานะคะอยู่ที่ตำแหน่งของ เส้น EMA สีแดงพอดีนะคะก็คือเป็นตำแหน่ง ที่เขามาพักอยู่ที่แนวรับนะคะในมันนี่คือเขาไม่ได้หลุดยังไม่ได้หลุดแนวรับนะคะยังสามารถยืนอยู่บนเส้น EMA สีแดงซึ่งเป็นแนวรับได้นะคะ แต่ว่า volume เนี่ยนะคะ volume เนี่ยยังมีไม่เยอะนะคะ volume นี่ก็คือแบบลดลงมาลดลงมาอยู่เรื่อยๆนะคะตอนนี้ ค่ะตำแหน่งแนวรับของมันเนี่ยนะคะก็ ถ้าเราดูจากตำแหน่งเส้น EMA เนี่ยนะคะ ก็จะให้กรอบเดียวกันกับ time frame day time frame week เลยนะคะก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะก็คือ2.40 บาทนะคะไปจนถึง แนวต้านก็คือจะประมาณ3.20 บาทนะคะแล้วก็ด้านบนนี้นะคะแท่งนี้นะคะที่เขาไปเทสก็คือ3.34 บาทนะคะ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะคะเขาก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้3 บาท 3.30 บาท ก็จะมา3.80 บาทนะคะแล้วก็4 บาทนะคะจะขยับปิดแท่งเทียนไปทีละแท่งนะคะตามตำแหน่งนี้เลยนะคะวิธีการดูแนวต้านนะคะจะดู ที่แท่งเทียนนะคะสังเกตแท่งเทียนนะคะทีละแท่งนะคะเขาจะต้องขึ้นไปปิดทีละแท่งให้ได้นะคะนี่เป็นแพทเทิร์นของเทคนิคนะคะของกราฟเทคนิคแบบง่ายๆนะคะ โดยดูแนวต้านจากแท่งเทียนนะคะ ส่วนด้าน MACD เนี่ยนะคะจุดที่เป็นจุดกลับตัวเนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะแท่งนี้นะคะเป็นจุดกลับตัวสัญญาณการกลับตัวเส้น MACD ตัดขึ้นไปนะคะเกิดจุดสีเขียวตรงนี้เป็นตำแหน่งการกลับตัวนะคะเขาก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นมา ตั้งแต่จุดนี้เลยนะคะถ้าดูจาก MACD ดูจากสัญญาณการกลับตัวเนี่ย เขาเป็น แนวโน้มขาขึ้นตั้งแต่จุดนี้นะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2020 นะคะเป็นการเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นถ้าสังเกตจาก MACD ซึ่งส่งสัญญาณขึ้นไปด้านบนนะคะสังเกตภูเขานี่ก็จะมีลักษณะอยู่ด้านบนนะคะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะและตรงนี้ก็มีการลักษณะของการพักตัวนะคะซึ่งถ้ามีวอลลุ่มเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แค่แตะนะคะแล้วก็จะยกขึ้นไปต่อนะคะ RSI นะคะก็เริ่มยกขึ้นไปด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็ ยังมีอัพไซด์อยู่นะคะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะถ้าเขาสามารถขึ้นไป กลับไปไฮเดิมได้เนี่ยก็คือ7 บาทเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นความคาดหวังนะคะอยู่ที่ผลประกอบการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะมีเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ